นายดาริล ยังหรือนายยังเนี่ยคือมือขนเงินมือฟอกเงินออกนอกประเทศของ Forex-3D ค่อนข้างจะแน่นอนว่านายดาริล ยังนั้นจะต้องติดคุกอยู่ในระหว่างที่ถูกดำเนินคดีไม่ทราบว่าเธอรู้หรือเปล่าสาเหตุหลักที่ผัวเธอถูกจับนั้นก็เพราะว่าเธอซ่าต้องการโชว์ว่าเธอมีผัวเป็นตัวตนแล้วนะในที่สุดแล้วหลักพุทธศาสนาชัดเจนกรรมใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับไป เมื่อวันจันทร์ที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2566 เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้เข้าจับกุมนายดาริล ยัง คนสิงคโปร์ผู้ต้องหาคดีแชร์ Forex-3D ซึ่งเป็นสามีของซาร่าคาซิงกินีนางแบบลูกครึ่งไทยอิตาลีวัย 35 ปี เรื่องมันเป็นยังไงท่านผู้ชม นายดาริล ยังนั้นเป็นคนสิงคโปร์อายุ 32 ปี เคยทำงานที่ประเทศไทยมานานกว่า 10 ปี เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาในคดีพิเศษที่ 273/2565 กรณี Forex-3D ในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายกับประชาชนแก๊งเดียวกับนายอภิรักษ์โกธิดาราสาวพิงกี้สาวิกาและครอบครัวดาริล ยังนั้นเป็นคนสิงคโปร์เป็นคนที่ DSI ระบุว่าเป็นคนต่างชาติคนเดียวในกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มที่ 3 แล้วก็เกี่ยวอะไรกับ Forex-3D ครับท่านผู้ชมนายดาริล ยังหรือนายยังเนี่ยคือมือขนเงินมือฟอกเงินออกนอกประเทศของ Forex-3D โดยการไซฟอนเงินเป็นเงินหลายร้อยล้านบาทจะมีการถอนเงินจากบัญชีทีละ 1.9 ล้านบาทเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบของปปง.จากธนาคารกสิกรไทยสาขาเซ็นทรัลพระราม 9 แล้วไปเข้า เอาเงินไปเข้าธนาคาร TMB ในสาขาเซ็นทรัลพระราม 9 ในบัญชีบุคคลธรรมดาหลังจากนั้นก็จะมีการทยอยนำเงินโอนไปให้กับกลุ่มลูกน้องแจกจ่ายต่างๆและจะมีนายดาริลขนเงินสดบางส่วนที่ถอนออกมาใส่กระเป๋าเดินทางใส่ได้สัก 40-50 ล้านบาทเกือบประมาณสัก 40-50 กิโลนะฮะก็น่าจะเป็นประมาณ2ใบแล้วก็หิ้วไปฝากตามร้านรับแลกเงินก็อย่างผมเรียนให้ทราบไงท่านผู้ชมการฟอกเงินนั้นส่งเงินออกนอกคือการใช้โพยกวนและร้านรับแลกเงินตระกูลซูเปอร์ริชซึ่งก็มีหลายเจ้าอยู่พวกนี้ก็จะโอนเงินจากซูเปอร์ริชหรือที่มีเจ้าไหนที่ใช้ประจำจากกรุงเทพเนี่ยไปสิงคโปร์คนของนายดาริล ยังก็อยู่สิงคโปร์ก็ไปถอนออกมาฝากเข้าบัญชีธนาคารที่เปิดรอไว้นอกจากเก็บเงินในบัญชีแล้วในช่วงปี 2562 พอ Forex-3D เริ่มมีข่าวโด่งดังนายอภิรักษ์โกธิก็เริ่มกังวลว่าจะโดนอายัดบัญชีก็เลยสั่งให้นายดาริล ยังเอาเงินที่เก็บไว้ในบัญชีที่สิงคโปร์ให้เปลี่ยนไปเป็นบิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีท่านผู้ชมครับน่าสนใจอย่างในเดือนกันยายน 2562 ตอนที่นายดาริล ยังเริ่มที่จะเอาเงินไปซื้อบิตคอยน์ตอนนั้นบิตคอยน์นะฮะตกราคาเหรียญละ 8,200 เหรียญสหรัฐต่อมาขึ้นในปี 2000 กันยายน 2565 จาก 2062 3 ปีให้หลังขึ้นมาเป็น 21,313 ดอลลาร์แปลว่าบิตคอยน์นั้นราคาขึ้นมา 3 เท่าจำนวนเงินที่ซื้อบิตคอยน์ในปี 2562 น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาทเมื่อแปลงเป็นมูลค่าปัจจุบันแปลว่าบิตคอยน์ที่นายยังเป็นคนมีข้อมูลอยู่น่าจะมีราคาราวๆ 1,500 ล้านบาทท่านผู้ชมครับบิตคอยน์ 1,500 ล้านบาทนี้ DSI ยังยึดไม่ได้บิตคอยน์ 1,500 ล้านบาทนั้นปปง.ไม่มีข้อมูลในการยึดบิตคอยน์ 1,500 ล้านบาทยังไม่ถูกถอนออกมาบิตคอยน์ 1,500 ล้านบาทยังอยู่ในมือของนายดาริล ยังอภิรักษ์และนายยังพยายามเล่นละครโกหกว่าเงินหมดแล้วด้วยความหวังว่าเมื่อออกมาจากคุกก็จะมีบิตคอยน์ที่อีก 20 ปีข้างหน้าจะมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านบาทรอให้ใช้อยู่ทุกวันนี้อภิรักษ์ก็รอวันนั้นครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็รอโดยที่เขาไม่ได้ยี่หระกับโทษจำคุกของเขาเพราะเขาคิดว่าในที่สุดแล้วเขาต้องถูกปล่อยตัวแล้วถ้านายดาริล ยังยังอยู่ก็จะได้เงินใช้กันแต่วันนี้นายดาริล ยังก็ถูกจับเข้าคุกแล้วมีความเชื่อว่านายดาริล ยังยังมีข้อมูลการถือบิตคอยน์ระดับพันล้านบาทนี้อยู่และเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนๆ CEO ที่รู้เรื่องนี้ทำไมล่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคนอื่นไม่รู้ภาษาอังกฤษในนี่เป็นคนที่ฟอกเงินไปต่างประเทศได้เก่งเพราะว่าเป็นคนสิงคโปร์ทั้งหมดนี้เนี่ยได้มีรูปของนายดาริล ยังกับซาร่าคาซิงกินีแล้วระบุว่านายยังนี้เป็นแฟนใหม่ของซาร่าอดีตที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับซาร่าเคยมีข่าวคบหาสมาคมกับดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยในก่อนที่ในปี 2564 เขาจะเปิดตัวกับคุณเปรมบุษราคำวงแต่สุดท้ายก็เลิกรากันไปพร้อมๆกับที่ซาร่าเป็นข่าวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับดารานักร้องหนุ่มชื่อดังที่ชื่อไมค์พิรัตน์นิธิไพศาลกุลแต่ไม่มีความชัดเจนใดๆจนกระทั่งปี 2557 นะฮะนายไมค์ทำนางแบบสาวลูกครึ่งท้องรวมทั้งมีแชทที่ถูกปล่อยออกมาระบุว่าลูกในท้องคือลูกของไมค์ทำให้หนุ่มไมค์ออกมายืดอกรับว่าทำสาวซาร่าท้องจริงแต่หลังจากนั้นพวกทั้งคู่ก็เลิกรากันไปนายไมค์เคยเป็นลมในกลางงานประกาศรางวัลเพราะปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นหลังจากให้สัมภาษณ์ประเด็นยังไม่เซ็นรับรองบุตรน้องแม็กซ์เวลล์ทำให้สังคมกลด่านายไมค์อยู่เป็นเวลานานถึง6 ปีและอวยยศสาวซาร่าว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong 15 กันยายนปีที่แล้วท่านผู้ชมครับ 2565 DSI ออกมาหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหา 16 รายมารับทราบข้อกล่าวหามีคนดังในกลุ่มนี้คือดีเจแมนและใบเตยและอีกคนนึงที่อยู่ในกลุ่มนี้ชื่อดาริล ยังดีเจแมนและใบเตยตอนนี้เรื่องเงียบไปจากการตรวจสอบของผมเนี่ยพบว่าขณะนี้ DSI กำลังรอเส้นทางการเงินจากธนาคารอยู่เมื่อเส้นทางการเงินที่ธนาคารส่งมาให้แล้วปรากฏชัดเจนยังไง DSI ก็จะดำเนินการต่อจากข้อมูลที่ธนาคารส่งมาถ้าผิดจริงทั้งดีเจแมนแล้วก็ใบเตยก็จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาทันทีนะฮะทีนี้สำหรับนายดาริล ยังนั้นทนายความส่งจดหมายมาหรือมาพบ DSI เพื่อขอเลื่อนน่าสนใจว่านายดาริล ยังขอเลื่อนตั้ง5ครั้งซึ่งสำหรับผมแล้วนี่คือข้อบกพร่องของ DSI เพราะว่าออกหมายเรียกไปแล้วเลื่อนครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยน่าจะจบเพียงแค่นั้นถ้าไม่มาต้องออกหมายจับทันทีเขาออกหมายเรียกครั้งสุดท้ายก็คือวันที่3พฤศจิกายน 2565 ต่อมาเมื่อ DSI ประสานไปยังตม.ตรวจคนเข้าเมืองพบว่านายดาริล ยังออกหนีออกนอกประเทศไปตั้งแต่ 25 ตุลาคม 2565 ท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับคือถ้าออกหมายจับแล้วนี่นะฮะนายดาริล ยังก็ไม่สามารถออกนอกประเทศได้ก็ต้องซุ่มซ่อนอยู่ในประเทศไทยที่มาของการวันที่มาของการถูกรวบตัวในที่สุดมาจากปัญหาคือซาร่าเฮาเลียนอยากโชว์อยากอวดก็เลยขึ้นสารภาพว่าแต่งงานแล้วกับดาริลใน Facebook ของตัวเองมีคนเข้าไปชื่นชมยินดีอย่างมาก 11 มกราคมซาร่ายังไม่หยุดอาจจะเป็นเพราะว่า innocent ไม่รู้จริงๆว่าผัวตัวเองนั้นเนี่ยถูกหมายจับอยู่หรือว่ามีปัญหาในเรื่องถูกตกเป็นผู้ต้องหาในเรื่องของคดี Forex-3D ซาร่าไปออกรายการช่องวันคุยแซบโชว์เพื่อจะอวดต่อโลกว่าตัวเองนั้นได้จดทะเบียนสมรสกับนายดาริลแล้วถึงขนาดบอกว่าไปพบกับครอบครัวของเขาที่สิงคโปร์ทำพิธียกน้ำชาตามประเพณีจีนและกำลังจะจัดงานแต่งงานที่ประเทศไทยคดี Forex-3D นั้นซาร่าแน่นอนก็ออกมาปกป้องสามีของตัวเองบอกว่าเขาพร้อมจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้สังคมได้รับรู้และตอนนี้เขากำลังดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายเขาบอกว่าซาร่าบอกว่า Forex-3D นั้นเกิดขึ้นก่อนที่เธอจะคบกับเขาถ้าผิดจริงคงไม่กล้ากลับมาสู้คดีเธอมั่นใจเช่นนั้นนะครับหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีรูปคู่โชว์ว่าในวันอัดรายการคุยแซบโชว์ดาริลก็ไปให้กำลังใจซาร่าด้วยก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาท่านผู้ชมครับว่าทำไมผู้ต้องหาที่มีหมายจับยังลอยนวลเข้าออกประเทศอีกทั้งไม่ไปปรากฏตัวตามสื่อรวมทั้งที่สาธารณะได้ท่านผู้ชมครับงานนี้ใครต้องรับผิดชอบจริงๆแล้วนี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนายดาริล ยังประสานงานว่าจะขอเข้าพบกับ DSI วันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาเนี้ย2เวลา 10 นาฬิกาแต่พอถึงเวลานัดกลับติดต่อไม่ได้สอบถามไปทางทนายความก็บอกยังไม่พร้อมเรื่องการประกันตัวทันทีที่มีภาพนายดาริลไปส่งซาร่าออกรายการทะลึ่งไม่เข้าเรื่องนะฮะพวกนี้นึกออกไหมฮะคล้ายๆกับไอ้พวกที่อยู่ในวงการพนันออนไลน์ที่ต้องการที่จะโชว์รวยโชว์บ้าน โชว์เฟอร์รารี่โชว์ลัมโบกินีซาร่าก็โชว์ผัวว่าตัวเองมีผัวแล้วนะ DSI ก็ติดต่อไปยังรายการคุยแซบโชว์ผู้ผลิตรายการแจ้งว่าไม่ทราบมาก่อนเลยว่าดาริล ยังนั้นมีหมายจับเขาก็ได้ตรวจสอบปรากฏนายดาริล ยังเนี่ยเข้าประเทศไทยตั้งแต่ 19 ธันวาคม 2565 แล้วพักอยู่ที่คอนโดมิเนียมกับซาร่าซึ่งตอนที่เข้าไทยมาเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าไม่สามารถจับกุมนายดาริลได้เพราะว่าชื่อยังไม่ถูกบันทึกลงในสารระบบว่าเป็นคนที่ถูกหมายจับข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม DSI ส่งหมายจับไปที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรรมตั้งนานแล้วแต่เกิดการละเลยจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาไม่ทราบไม่ได้ลงบันทึกเข้าระบบตรวจคนเข้าเมืองเพิ่งจะบันทึกเข้าระบบตรวจคนเข้าเมืองเมื่อมกราคม 2566 เป็นเวลาเป็นเดือนๆล่าสุดนายดาริลถูกจับตัวแล้วตามหมายจับศาลอาญานะฮะในขณะซึ่งกำลังจะขึ้นเครื่องบินสกูตแอร์จากภูเก็ตเพื่อบินกลับไปยังสิงคโปร์สายการบินเที่ยวบินที่ TR 659 ในส่วนข้อมูลของคุณซาร่านั้นผมทราบข้อมูลเบื้องลึกมาว่า DSI ยืนยันว่าอาจจะติดร่างแหด้วยการตกเป็นผู้ต้องหาในกรณีให้ที่พักพิงผู้ต้องหาที่มีหมายจับเพราะการที่ขับรถอำนวยความสะดวกช่วยเหลือโดยไม่พามามอบตัวต้องถือว่ามีความผิดแล้วนะซึ่งอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นวิบากกรรมเธอมีลูกตั้ง2คนจากสามี2คนแล้วสามีที่เธอต้องการจะพึ่งพาอาศัยจริงๆในขณะนี้กลับเป็นคนที่ต้องถูกหมายจับและก็ผมเข้าใจว่า DSI ก็คงจะยื่นเรื่องขอคัดค้านการประกันตัว ค่อนข้างจะแน่นอนว่านายดาริล ยังนั้นจะต้องติดคุกอยู่ในระหว่างที่ถูกดำเนินคดีแล้วก็ข่าวก็ออกว่าซาร่าก็ได้ไปเยี่ยมนายดาริล ยังที่ DSI เอาโอหงอาหารไปให้โดยเธอไม่ทราบว่าเธอรู้หรือเปล่าสาเหตุหลักที่ผัวเธอถูกจับนั้นก็เพราะว่าเธอซ่าต้องการโชว์ว่าเธอมีผัวเป็นตัวตนแล้วนะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ที่ช่องวันช่อง 31 แล้วดาริล ยังก็ทะลึ่งไปโผล่ตัวไปที่นั่นนะสรุปแล้วในที่สุดแล้วนี่คืออีกหนึ่งรายการซึ่งน่าจะปิดฉากของ Forex-3D ได้ละติดขัดอยู่เรื่องเดียวก็คือว่าเรื่อง DJ Man กับพิงเรื่อง DJ Man กับใบเตยว่าตกลงจะโดนข้อกล่าวหาโดนแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่ซึ่งก็ทั้งสองคนก็มีชีวิตอยู่บนเวลาที่ถูกยืมมาในขณะนี้เวลาที่ยืมมานั้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ผมไม่รู้ถ้าสมมุติว่าบัญชีของธนาคารชี้แจงว่าทั้งสองคนไม่เกี่ยวผมก็ดีใจด้วยเพราะว่าคุณใบเตยก็มีลูกเล็กอยู่คนหนึ่งแต่ถ้าบอกว่าเกี่ยวก็ต้องถูกแจ้งข้อหาอย่างแน่นอนที่สุดนะท่านผู้ชมครับในที่สุดแล้วหลักพุทธศาสนาชัดเจนกรรมใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับไปครับท่านผู้ชม